Auf.
สวัสดีค่ะ <laughs> Aufpassen, du nicht swimming อะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยอกเจส ซี่
Schau.
อีไซเดียมาเออสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินธรรมชาติกันจ้ะ แล้วก็ดูนกอ่ะ Fliegen Natur. Und ich zeige dir, ich zeige dir, wo ist Gemüse kann man essen. Aber das ist Gemüse, bisschen gefährlich.
Guck mal, da kannst du so.
Problem, oder wenn du schnell machen. โอ้ยแม่พ่อชัดด้วยโอ้โอ้ยตกใจ Das ist langsam. Wie ich war. Mit Unfall.
Ah, guck so.
Achtung, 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 Achtung. Alles gut.
Ja, gut.
Mach ein bisschen Stopp, vielleicht andere.
Jetzt mal Video.
เมียวเมียวเมียวมานี่มาเมียว Schade, weil ich habe keine. Und Zoom. ฮะเมียวเมียวจะสิเมียวเมียวคำเรามาลองถือขากล้องเองดูบ้าง ก็ไม่ชำนาญนะคะ ภาพก็สั่นยุกยิกยุกยิกแบบนี้ เดี๋ยวมาชมขากล้องตอนหลังกันจ้ะ อะไรที่ใหม่สำหรับเราแล้วก็ไม่ชำนาญเลยค่ะวันนี้ก็เดินมาที่สวนนะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้ ผู้คนก็จะออกมา เดินออกกำลังกาย ออกมานั่งอาบแดดกัน รับแสงแดด บางครอบครัวก็จะมา นั่ง ปิ้งย่างรับประทานอาหารกัน วันนี้เราก็มา เดินออกกำลังกาย กันจ้ะ ใกล้ถึงแล้วข้างหน้า ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ว้าว ดอกไม้สวย ใช้ขากล้องยังไม่ชำนาญ ตาก็จะลายนะคะ ขออภัย ด้วยนะคะ ลองจะลองขากล้อง เอา เอามาเคน hinten. มาชม รีวิวขากล้อง กันต่อจากที่ซื้อมาใหม่ อุปกรณ์ก็จะมีสายชาร์จขากล้องให้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นขาต่อ เวลาเราจะตั้งกล้อง ให้สูงขึ้นมาอีกหน่อย ตัวกล้องก็จะ ค่อนข้างหนักอยู่ค่ะ ปุ่มข้างๆซูมภาพ
Auch schwer นะ
สำหรับซูมภาพ
ฮะ
Sein.
ตุ่มกดภาพขึ้นลง
Dann ausklappen. Und dann ist der da, ja, okay.
อุปกรณ์เพียบพร้อมเครื่องบินน้อย ขากล้อง พร้อมลุยกันจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ